มีฝรั่งมาด้วย ไม่ทักมันจะน่าเกลียดนี่จะเสียฟอร์ม อ่า ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กว่าจะคุยกันมันรู้เรื่อง Hey you it's fine it's it's what is school name it's for
ผมพูดไทยได้
สะอาด ทำไมไม่บอกพูดไทยได้หรอ
เอ้าก็ไม่ได้ถามนี่
เอ้ย Where you come from?
I'm from Blue
Brunei.
บุรีรัมย์
คุณนี่เป็นคนไทยจริงๆนะอยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้ว
สิบเก้าปีครับผม
สิบเก้าปีอันนี้คุณอายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้าปี
สิบก็ นี่ไม่ได้ไปไหนเลยนะเอาเรื่องจริงๆเลยเคยไปเรียนที่ไหนมาหรือเปล่า
ผมไปเรียนที่อเมริกามาครับ
ไปเรียนอเมริกา
ศึกษาพวกด้านการเกษตรครับผม
การเกษตร
ครับโอ้โห
ดินดีไหม
ดีมากโอ้โหปลูกอะไรงอกงามไปหมด
จริงเหรอ
ครับ
แล้วไปปลูกอะไรมาบ้าง
ผมไปปลูกลำไยมาโอ้โหลูกเท่านี้
โอ้โห รสชาติเป็นยังไง
โอ้โหหอมหวานน่ารับประทานมาก
โอ้ยเอามาฝากหรือเปล่า
มันกำลังออกดอก
ก็น่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไปเรียนที่ออสเตรเลียมาไม่ไม่เนี่ยผมกลับมาเนี่ย
ไปเรียนมาอีกแล้ว
เรียนเรียนด้านการเกษตรเหมือนกัน
ดินเป็นยังไง
โอ้โหดีมากปลูกอะไรงอกงามไปหมด
โอ้โหจริงหรือเปล่า
ผมปลูกทุเรียนหมอนข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขามีแต่หมอนทอง
ที่นี่เรียกว่าอะไร
หมอนทอง
แต่ที่นู่นเขาเรียกหมอนข้าง
เอาหมอนข้างเอาหมอนข้างแล้วรสชาติเป็นยังไง
โอ้โหหอมหวานน่ารับประทานมาก
โอ้ยเอามาฝากหรือเปล่า
มันกำลังออกดอก
เอาหน่อย
ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
มากับใคร
ผมมากับน้องสาวครับ
น้องสาวพามาด้วยหรือเปล่า
พามาไม่ได้ดิ
ทำไมอ่ะ
กำลังนอนออกดอก
เนาะ แล้วเนี่ยคุณมาทำไมเนี่ย
ผมจะมาดูลิเก
มาดูลิเก
ครับ
โอ้โหงั้นมาถูกที่ไอ้ที่เอ๋ยเชิญนั่งเชิญนั่ง
จริงครับ แล้วค่าค่าเสียต้องเสียไง
เอ้ยไม่เสียตังค่าดูดูฟรี
ฟรีโอ้ good yeah
อ้า แต่ค่าเก้าอี้ห้าพัน
เฮ้ ผมนั่งกับพื้นดีกว่าครับ
เฮ้ยโถูล้อเล่นล้อเล่น